สวัสดีครับนะครับ ตัวนี้เป็นตัวไม้พยุงนะครับ เป็นตัวกำคอล่องนิ้วแล้วก็มีกำคอเรียบๆ อันนี้เรื่องสต็อกนะครับพี่ไม่ต้องห่วงนะฮะโอ้บรรยากาศดีดีฮะบรรยากาศหลังบ้าน <laughs> มีอึ่งมีกบห้องเพียบเลยครับพี่นะฮะผมโปรวันนี้เป็นวันที่หนึ่งเดือนห้าต้องลงวันที่ด้วยนะเพราะว่าเอ่อคือเรามีสินค้าเลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวพยุงเอ่อด้านนี้จะเป็นตัวไม้มะเกลือไม้มะเกลือเนี่ยมันจะเป็นไม้ที่เนื้อมันมันจะแข็งแล้วกันนะฮะเนื้อมันเนื้อมันกรอบมันจะต้องใส่กล่องไว้ ถ้าพร้อมลงสีเมื่อไหร่ถึงจะถึงจะเอามาทำนะครับ คุณพี่ลองดูนะโปรนี้ดีนะครับโปรนี้ผมจะลดให้เลยผมตัดสินใจหลายวันมาก แล้วก็นั่งคิดจัดของตั้งแต่เที่ยง <laughs> จนนี่จนประมาณประมาณหกโมงเย็นอันนี้เรื่องงานสต็อกนะครับ มีส่งนี่เลยด้านหลังนะจะเป็นตัวไม้มะเกลือ อันนี้เป็นตัวไม้ประดู่นะครับด้านนี้เป็นตัวยิงปลา อันนี้อันนี้พูดถึงเรื่องสต็อกนะครับ ประมาณนี้ไปเดี๋ยวค่อยๆไปดูเรื่อยๆนะฮะเดี๋ยวผมจะ test ยิงแล้วก็แนะนำแต่ละอย่างนะครับ อันนี้เป็นตัวกำคอเรียบๆไม้ประดู่โปรถูกสุดโปรนี้ไม่มีตัวไหนถูกกว่านี้แล้วนะฮะแล้วก็มีตัวใหม่ๆเพิ่มเติมเข้ามา อันนี้เป็นตัวไม้มะเกลือนะครับ เป็นตัวไม้มะเกลือเห็นไหมฮะพี่ สั่งปุ๊บส่งเลยนะครับแล้วคุณพี่ได้สินค้าแน่ๆนะฮะบางทีไปดูคลิปอื่น บางทีเขายิงลูกสองลูกนะฮะ <laughs> เดี๋ยวผมจะจะยิงหลายๆนัดให้ดูนะพี่ประมาณนี้นะครับ อันนี้เอาคลิปนี้เลยเดี๋ยวมันจะมืดแล้วมีอันนี้เป็นไม้ไม้ตาลนะครับ มีตาลติดเข้ามาด้วยนะครับ มีตาลมีตัวไม้ประดู่ด้านนี้นะฮะแล้วก็มีไม้มะเกลือ มีตัวไม้พยุงด้วยวันนี้ วันนี้มีโปรพยุงลูกค้าถามเยอะมากนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นตัวสต็อกเดี๋ยวแขวนไว้ก่อนพรุ่งนี้ก็ค่อยค่อยประกอบนะครับ เป็นตัวพยุงแบบนี้ เบอร์โทรของผมจะเป็นเบอร์นี้นะครับ ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า เก้า เก้า นะครับ หรือว่าจะทักไลน์ก็ได้ไลน์ได้ทั้งสองเบอร์นะครับ เบอร์บนไม่ติดก็ใช้เบอร์ล่างก็ได้ หรือจะโทรต้องเบอร์ไหนก็ได้พี่นะฮะผมรับคนเดียวนะครับ ไม่ได้เอาแอดมินอะไรต่างๆ เพราะว่ามันจะต้องมีความรู้พี่เวลาตอบลูกค้านะครับเอ่อบางทีลูกค้าต้องใช้กล้องนะครับเอ่อหรือว่าจะใช้เลเซอร์ หรือว่าจะใช้ตาเปล่าเล็งเล็งต่าง เรื่องยางเล็งต่าง เรื่องยางต้องมีสีส้มนะพี่นะครับ แนะนำก่อน สีแดงจะสู้สีส้มไม่ได้นะครับ เพราะว่าหนังรอมันไม่ดีนะครับ ยางไม่เท่าไหร่นะฮะถ้าเราจะติดกล้อง red dot ก็เป็นประมาณนี้ จะติดเลเซอร์นะครับ มันจะพอดีพอดีเลยนะครับ ติดเลเซอร์ด้านล่างได้ไหมนะครับลูกปืนวิ่งด้านบน ถ้าเราไปติดเลเซอร์ด้านล่างมันจะไม่ไม่ขนานกัน พี่มันไม่ match กันนะครับ โอเคเดี๋ยว เดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะครับพี่ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะครับ ก็ยิงประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ โอเคนะครับเอ่อถ้าเกิดจะเล็งตาเปล่านะครับพี่ ถ้าถ้าตัวนี้เป็นตัวปืนเล็งจากเอ่อเราเราจะต้องมีศูนย์หลังก่อนนะครับ ถ้าเป็นตัวจุดแดงๆเนี่ยครับพี่เล็งจากเอ่อตัวบนไกนะพี่ไกปืนตรงนี้นะครับ ศูนย์หลังอยู่ประมาณนี้นะฮะเสร็จแล้วศูนย์หน้าเล็งตรงไหนบ้างนะครับ มันไม่เป็นลำกล้องมันจะมันจะเล็งยากไหมยากนะแต่ถ้าเราทำเป็นมันก็ง่าย ตัวนี้มันจะเป็นเป็นโค้งๆแบบนี้เหมือนง่ามหนังกระติกนะครับ เสร็จแล้วมันจะอยู่ประมาณเส้นที่สองเนี่ยฮะถ้านับจากด้านบนนะครับ เราก็เล็งอยู่ประมาณกลางๆนี่ประมาณเส้นที่สองอยู่ประมาณนี้ ศูนย์หลังไปแล้วก็ไปที่ศูนย์หน้าประมาณนี้นะครับ ผมจะเล็งประมาณนี้ก่อนนะครับ เออเรายิงสักสิบกว่าเมตรอยู่ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวลองดู ส่วนลูกกระสุนผมมีแถมเก้ามิลให้นะครับรอบนี้เป็นเก้ามิลเอ่อมันจะใหญ่หน่อยนะครับมันจะเอาอยู่แล้วกันนะฮะบางทีแปดมิลมันคมเกินลูกแก้วลูกลูกอะไรก็ได้นะครับคุณพี่เอาใส่ในหนังรองแบบนี้นะครับ ไกปืนกดมันจะยังไม่อ้านะนะฮะถ้าเราเอ่อกดแล้วถ้ามือดันมันก็จะอ้าแบบนี้นะเป็นแบบนี้นะครับเสร็จแล้วดึงมาสอดแบบนี้ เหมือนหนังกระติกมือเราเลยนะครับเสร็จแล้วก็ใช้เท้าเหยียบ เราก็ไปซ้อมดูก่อนนะครับประมาณนี้ก็ได้แล้วก็ ยิงใส่ต้นไม้ยิงใส่กล่องดูมันลงต่ำหรือสูงยังไงเอาลองเคลองกะอยู่ประมาณผมแล้วกันนะฮะ เอาตัวนี้ก็ได้นะฮะ ดังมากพี่นะครับโอเคใส่ลูกเรื่องความแม่นผมยกให้ว่าแม่นนะพี่แม่นแล้วก็แรงด้วยนะครับเพราะว่ามันทันสมัยดี หนังสติ๊กปกติก็คือเราจะต้อง ขึ้นยางด้วยมือใช่ไหมครับปัจจุบันเนี่ยมันง่ายนะครับใส่ลูกไปก่อนนะครับ คือมันมันแข็งก็เลยต้องใช้เท้าเหยียบนะครับถ้าถ้าปืนหนังสติ๊กไหนยังขึ้นมืออยู่ก็ยังไงมันก็ความแรงก็จะจะด้อยลงไปกว่านี้นะฮะพี่เหยียบลงไปนะครับตึงมากเปี้ยนะฮะ โอเคเอาซ้ายแล้วกันนะครับ นะครับ ไปทางไหนว่ารอด <laughs> โอเคเดี๋ยวถ้าเกิดเรายิงไม่แม่นอะไรไงไปติดกล้องช่วยเอาพี่ง่ายกว่านะครับติดกล้องติดเลเซอร์ช่วยนะฮะ โอเค เหยียบลงไปนะฮะพี่ เอาตัวขวานะครับ โอ้โหนะครับประมาณนี้เอาเดี๋ยวไปติดเลเซอร์ดูแล้วกันสักตัวนะครับประมาณนี้ ตัวนี้เป็นตัวไม้พยุงนะครับ เอ่อวางตัวไหนดีตรงนี้แล้วกัน หรือว่าเราจะติดกล้องติดเลเซอร์ช่วยนะครับรูดตัวนี้กลับมาแบบนี้นะครับ เวลาดูแลยังไงบ้างช่างล่านะฮะเรียกกันช่างล่านะครับคุณพี่ก็ ใช้น้ำมันโซเนกน้ำมันจักรก็ได้น้ำมันหล่อลื่นลงตรงนี้หน่อยนะเพราะว่าตัวง่ามมันรูดรถยนต์เราก็ยังต้องมีน้ำมันเครื่องช่วยนะครับพี่นะเหยียบไปเหยียบมาเนี่ยมันลื่นมันก็จะ เอ่อความแม่นมันก็จะคงทนหน่อยนะครับเราก็ติดไปประมาณนี้ ผมก็ตั้งคร่าวๆนะผมตั้งเดี๋ยวลองดูนะกันรู้เป็นไงบ้างนะฮะ เอาเลเซอร์ยิงเอาแบบนี้ก็ได้ไหมฮะปุ๊บง่ายง่ายขึ้นมาหน่อยอันนี้คืออุปกรณ์ช่วยเล็งเอ่อเลเซอร์แยกห้าร้อยนะครับตัวปืนเดี๋ยวไปดูโปรนี้ถูกสุดนะฮะพี่ นะ นะครับ <laughs> นะครับโกงมากๆลูกค้าบอกหมายถึงว่าเอาอุปกรณ์ช่วยเล็งนะประมาณนี้แต่จริงๆเจตนาก็คือเราเอาไว้ไล่นะพี่มีประโยชน์หน่อยนะครับบางทีมันมีหมามีแมวมีอะไรต่างๆที่มาก่อกวนในในสวนอะไรต่างๆแล้วก็ใช้ตัวนี้ไล่นะฮะเล็งแบบนี้ก็ได้พูดถึงลองลองดูนะ นะ ตรงตรงมากพี่เปี้ย <laughs> นะครับอันนี้ติดเลเซอร์นะครับ ยิงกลางวันยิงกลางคืนนะครับกลางคืนนี่ตัดสินใจเป็นเลเซอร์ไปเลยครับจบเลยนะครับนกไม่ตื่นยิงได้เลยปกตินะครับ จะไปไล่เอาไปล่าก็ก็แล้วแต่นะฮะประมาณนี้โอเคนะ นะครับเนี่ยประมาณนี้เลยถ้าเกิดเราเอ่อใช้เลเซอร์เลเซอร์มันจะชาร์จได้มีแสงเป็นแสงเขียวมองเห็นทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนแล้วกันนะไปดูราคาดีกว่าพี่ไปนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมืดก่อนนะครับ เป็นไงบ้างก็สวัสดี เอฟ ซี นะสวัสดีทุกท่านนะครับ ไม่ได้ลงนานเลยผมโปรไปตั้งแต่วันที่แปดเอ่อก่อนก่อนสงกรานต์นะครับขายดีมากพี่ขายดีจริงๆนะฮะลูกค้า เอ่อสั่งเยอะมากวันละเจ็ดสิบแปดสิบท้ายนะวันหนึ่งนะครับไปประมาณนี้ ราคาเดี๋ยวนะ เอาตัวถูกสุดผมโปรให้เลยนะครับคุณพี่ต้องเลือกก่อนว่าจะเล่นแบบตัวสั้นไหมนะฮะบางคนก็แบบอายุเยอะแล้วนะอายุสักสักแปดสิบกว่าอะไรต่างๆก็อยากจะเล่นมั่งละเอานะฮะเราก็ดูเป็นตัวสั้นตัวสั้นจะเป็นช่วงชักอยู่ที่สี่สิบห้าเซนนะครับสี่สิบห้าเซนช่วงช่วงชักมัน ไกปืนเป็นตัวสแตนเลสนะครับเกรดดีที่สุดแล้วนะครับอันนี้อันนี้คือไม้ขี้เหล็กผมมีไม้ประดู่กับไม้ขี้เหล็กนะครับราคาผมโปรให้พันสามเลยพี่เปลี่ยนราคาอัปเดตใหม่เอาเอาพันสามนี่เอาผมไปได้พี่ไปได้นะครับ ราคาไม่ต้องไปเขย่งมากมันโอ้มันปวดหัวมันจะแพงจังหาเงินยากเลยสั่งเศรษฐกิจไม่ดีผมโปรเหลือพันสามแล้วตัวยาวนะไปดูตัวยาวกันเดี๋ยวหาไม้ประดู่กัน อันนี้คือไม้ประดู่กำคอล่องนิ้วใช้เครื่อง ซี เอ็น ซี ทำนะครับเครื่อง ซี เอ็น ซี เดินก่อนแล้วก็ใช้หินเจียนะครับใช้โอ้ใช้เยอะมากใช้พนักงานเยอะนะก็ทำกันนะครับ เพราะฉะนั้นหน้าตาตัวปืนอะไรต่างๆมันจะเหมือนกันหมดนะครับแล้วก็ช่างที่เขาประกอบก็มีความละเอียดมากยึดยึดน็อตสามตัวนะครับเพราะว่าเดี๋ยวสามารถเปลี่ยนรางไปใส่อย่างอื่นก็ได้เป็นพวกงานยิงหนูยิงปลาได้หมดนะครับช่วงชักเจ็ดสิบห้าเซนตัวยางสีส้มเนี่ยผมจะมีให้สองชุดนะครับมีแถมให้อีกชุดหนึ่งตัวหนังรองมันจะแข็งแข็งแล้วมันก็จะเล็กหน่อยมันจะไม่กระพือนะครับผมเคยใช้รุ่นเก่ามันจะแดงๆแล้วตัวหนังรองมันจะกระพือพี่ยิงไม่แม่นนะฮะยิงไปแล้วมันขาดรุ่นนี้ต้องเป็นแบบนี้เลยนะครับติดยางด้านหน้าให้ยึดน็อตนะครับง่ามนะครับ มี safe กันลั่นเห็นไหมกดไม่ลงนะพี่เวลาปืนหล่นปืนล้มอะไรต่างๆใส่มอไซค์เนี่ยมันจะไม่ไม่ไม่ลั่นนะครับสมัยแต่ก่อนผมใหม่ๆผมไม่รู้นะเออมัน ผมวางให้ไปโดนกับพื้นเนี่ยมันมันจะรูดแล้วลั่นกลับมันจะอันตรายนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เขาต้องทำ safe กันลั่นนะครับตัวง่ามด้านนี้ต้องถอดเอ่อถอดออกมานะครับเจียลบเหลี่ยมลบมุมทั้งหมดเลยนะฮะ ประมาณนี้ มีลูกกระสุนให้อันนี้ไกปืนจะเป็นสแตนเลสย้ำนะครับสแตนเลสแล้วก็มีตัวขากล้องไม่สูงเกินไปแล้วก็ไม่เตี้ยเกินถ้าเตี้ยมันจะบังนะครับสูงเนี่ยมันจะไม่แม่นนะพี่เรื่องเอ่อเรื่องมันไม่ balance ไม่ match กันต้องเป็นแบบนี้ผมโปรถูกสุดเหลือพันสามนะครับสาบานนะฮะมีหอดสาบานนะครับเอ่อคุณพี่จะเอาไม้ประดู่ผมโปรเหลือพันสามแบ่งปันกันเรียกว่าเรียกว่าแบ่งปันแล้วกันเอาผมเล่นไวไปไวนั้นพี่เอาราคานี่แหละคุณหวยนะฮะเอาพอผมไปได้พี่ไปได้ตัวนี้เป็นตัวไม้ขี้เหล็กขี้เหล็กจะแข็งกว่าไม้ประดู่อยู่นะครับแข็งกว่านิดๆนะฮะ แต่โดยรวมก็ไม่ได้ต่างกันมากคุณพี่เลือกสีเลยว่าจะเอาไม้ขี้เหล็กก็เป็นแบบนี้พันสามเหมือนกัน นะครับแล้วก็มีไม้ เดี๋ยวจะไล่ขึ้นไปหาพยุงไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้เป็นตัว A นะครับผมในนามสมมุติเป็นตัวทรง ทรงมือสอดนะครับเป็นทรงแบบนี้ สวยไหมครับพี่ ผมโปรถูกสุดก็คือเหลืออยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ปกติ หนึ่งพันเก้าร้อย อันนี้คือไม้มะเกลือ ไม้มะเกลือมันจะเป็นไม้ไม้ที่ละเอียดมากๆ เนื้อเนื้อมันละเอียดเขาจะนิยมทำเครื่องดนตรีนะครับหลายๆอย่าง เป็นพวกงานขลุ่ยอะไรต่างๆก็จะเป็นไม้มะเกลือ ไม้มะเกลือมันหายากนะครับอีกมันไม่เหมือนไม้ประดู่ประดู่มันหาง่ายนะครับ มะเกลือหายากมาก ทรงก็จะเป็นโทนประมาณนี้ ชุดบนชุดเดียวกันหมดนะครับ จะเอาตัวสั้นก็บอกผมตัวสั้นตัวยาวราคาเดียวกันนะครับ บางคนก็แบบว่าเอออยากได้แบบทะมัดทะแมงหน่อยตัวสั้นๆอย่างเงี้ยเห็นไหมพี่ มีนะครับมีมีแขวนอยู่ด้านนั้นอันน่ะที่เห็นน่ะแถวนั้นน่ะจะเป็นตัวสั้นทั้งหมดที่อยู่ด้านบนนะครับ มีอยู่เหมือนกัน แค่สั่งความแรงคุณพี่ไปตึงยางเอาครับ อย่างเงี้ย ยางยาวหรือจะใช้ยางสั้นอย่างนั้นเห็นไหมครับ อยู่ที่เราไปตึงยางเอา ตัวนี้เป็นตัว A ผมโปรเหลือพันห้า มียางให้สองชุดมีลูกกระสุนให้นะครับ อันนี้เป็นไม้มะเกลือทรงนี้นะครับ เอ่อมีตัวนี้นะฮะ เสร็จแล้วมีตัว B นะครับ มันจะเรียวลงมาหน่อย เป็นไม้มะเกลือเหมือนกัน สั่งปุ๊บส่งนะครับ ผมจะส่งวันต่อวันนะครับ ถ้าคุณพี่สั่งทันในรอบนะครับ บางคนก็สั่งก็คือผมก็ต้องไปส่งวันถัดไปหน่อยหน่อยหนึ่งตัวนี้ตัวตัวนี้เป็นตัว B นะครับทรง B ทรง B มันจะเรียวๆหน่อย น้ำหนักก็ไม่ได้ต่างกันนะครับนะประมาณนี้พันห้าพี่นะฮะเสร็จแล้วมีตัว C นะครับ จะเป็นแบบนี้ เอาแบบที่พี่พี่ดูแล้วว่าชอบแล้วกัน ตัวนี้เป็นตัวทรงตัว C นะครับ โปรเหลือพันห้านะครับ ราคานี่คือราคาถูกที่สุดตั้งแต่เปิดร้านมานะครับเอ่อเป็นโปรเดียวกับโปรสงกรานต์ที่ขายดีๆเลยนะครับสงกรานต์ลูกค้าเยอะมากครับ รับไม่ทัน ช่างล่าไม่รับโอ้ผมรับท่านครับ แล้วก็มีกำคอนะครับ ตัวนี้เป็นตัวกำคอล่องนิ้วนะครับ ล่องนิ้ว เอ่อ ตัวกำคอล่องนิ้วมีไม่เยอะ อันนี้ผมโปรพันเจ็ดนะครับ ประมาณนี้ หุนหวย เอาจังไดดี เอาเอาเอาใหม่ขอโทษฮะเอาพันห้าพอ โปรตั้งแต่วันนี้วันวันที่หนึ่งเดือนห้านะครับ เออนะฮะ จะเอากำคอล่องนิ้วก็ได้พันห้านะครับ เอาเป็นราคาใหม่ปกติผมตัวนี้ยังยั้งอยู่ที่พันเจ็ดนะครับ เพราะว่ามันทำยากนะครับ แล้วก็มีกำคอล่องนิ้ว แล้วก็มีกำคอเรียบๆผมเห็นอยู่นะแป๊บหนึ่ง จักมันไปอยู่ใส่แป๊บหนึ่งนะฮะ ผมจะดูให้ เออ อันนี้อันนี้ล่องนิ้วอยู่ มีตัวนี้ เอ่อราคาโปรราคาเดียวกันนะครับ ราคาเหลืออยู่ที่พันห้านะครับ แล้วก็มีตัวไม้พยุง เนี่ยพยุงพยุงค่อยๆหมุนนะครับ เดี๋ยวจะตาลาย พยุงมีอยู่หนึ่งร้อยท้ายนะครับ เห็นไหมพี่มันจะต่างกัน พยุงมันก็เป็นเผ่าพันธุ์เดียวกันกับตัวไม้ประดู่นะครับตัวสีสันมันจะจัดกว่านะครับ ความแข็งก็จะแข็งมากกว่านะครับนิดๆพยุงแล้วก็มีชิงชัน ชิงชันมันจะออกด้านๆมันจะออกม่วงๆนะครับเอ่อพวกไม้พยุงเนี่ยมันจะเป็นสีมันจะจัดจัดจ้านนะครับ จะเป็นประมาณนี้ ปิดท้ายก็เป็นพยุงนะครับ สวยมาก ใช้เครื่อง ซี เอ็น ซี ทำ เหมือนกันกับตัวไม้ ประดูนะครับใช้เครื่องเดียวกันทำนะครับแต่มันแตกต่างเรื่องไม้คุณพี่ลองเลือกดูผมโปรให้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับโดยปกติแล้วสมัยก่อนผมจะอยู่อยู่ที่ สี่พัน กว่านะครับชุดนี้ สามพันเก้าร้อย บวกกล้องเข้าไปอีกมันก็จะเป็น สี่พันหกร้อย สมัยนี้พี่มันมันเปลี่ยนไปแล้วนะเศรษฐกิจมันไม่ดีนะครับตัวรางจะเป็นรางมนนะครับคุณพี่ไปซื้อมายังไงเหยียบก็ไม่เลื่อนไปซื้อเองอะไรต่างๆขอบมันจะเป็นสันเหมือนกับตัวสแตนเลสนะครับมันจะเป็นสันคมเลยนะครับมันจะไปงัดกับตัวง่ามเนี่ยมันจะมันจะเหยียบไม่ไปนะครับติดขัดยิงก็ไม่ลื่นนะฮะ ไม่มันเลยไม่สนุกเลยนะฮะลุงนี้สั่งช่างซะดีกว่าเออราคาก็ไม่ได้แพงด้วยผมโปรเหลือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ครับไม้พยุง พยุงเหลือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับยางก็จะมีให้เป็นแบบนี้นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เอามาเบอร์โทรติดต่อก็จะเป็นเบอร์นี้นะฮะ เดี๋ยวลองดูไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะโยงมาถึงตัวชุดยิงปลาด้วยนะครับเพราะลูกค้าที่มีอยู่แล้วหรือว่าจะอันนี้อันนี้ก็จะโปรเหมือนกัน ติดเลเซอร์นะครับ เอ่อควรจะติดตั้งประมาณนี้นะฮะเห็นไหมฮะ ไม่ต้องไปใกล้มากพี่ไม่ต้องไปเลื่อนหลอดตัวนี้เข้าไปใกล้มากเวลาใส่ลูกมันใส่ยากนะครับแสงเขียวมันจะมองเห็นตอนกลางวันด้วยถ้าเกิดเป็นแสงแดงกลางวันมันจะมองไม่เห็นนะครับมันจะเป็นแสงเหมือนกับพระอาทิตย์ตัวนี้มันจะตัดกันเลยตั้งขึ้นก็ นี่ให้อยู่ด้านบนแล้วก็ด้านข้างเหมือนเก้าโมงเช้ากับตัวเที่ยงนะครับพี่อันนี้ก็ตั้งไฟตัวนี้ ขึ้นบนลงล่างนะครับหมุนเข้าหมุนออกด้านข้างก็ไฟมันก็จะออกซ้ายออกขวาติดกล้อง red dot ก็ประมาณนี้นะครับก็ไม่ต้องใกล้มากกล้อง red dot มันจะดีเรื่องกลางวันพี่นกมันไม่ตื่นนะครับเป็นพวกงานไก่เป็นนกอะไรต่างๆมันยังไม่ตื่นไฟมันอยู่ในเลนส์นะครับอันนี้ไฟมันจะพุ่งออกไปเลเซอร์มันจะต่างกัน นะครับตัวถ่านให้เราถอดตัวนี้ไขควงแบนหมุนตัวนี้ออกนะครับถ่านมีขายตามร้านร้านที่ขายถ่านร้านนาฬิกาอะไรต่างๆมีนะครับไม่แพงนะครับสามสี่ก้อนยี่สิบบาทก็มีที่เขาขายกันเป็นถ่านก้อนแบนๆ อะไรมีนะฮะพี่ ตัวกล้องเดี๋ยวผมขอเปิดตัวกล้องให้ดูก่อน นี่ฮะ เปิดแล้วก็หมุนตัวนี้นะครับตัวใหญ่ๆตัวนี้ฟึบอย่างเงี้ยเห็นไหมมันจะมีไฟขึ้นนะครับตัวไฟตัวนี้มันจะอยู่ที่เลนส์นะครับติดอยู่ที่เลนส์เลนส์ด้านหน้านะครับเสร็จแล้วเราก็ก็ปรับนี่ฮะ เราคลายน็อตคลายหมุนตัวนี้ออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเอ่อ มันก็จะปรับไฟได้เพราะฉะนั้นคุณพี่ต้องไปจูนเอานะครับ ไปทำลูกปืนกับตัวกล้องให้มันตรงกัน เดี๋ยวมันจะแนะนำต่อเห็นไหมมันจะเป็นไขควงแบบนี้นะครับไขควงแบนนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือเราไปตั้งสักประมาณนี้ก็ได้แล้วอยู่ที่เรายิงนะครับบางคนเป็นบ่อปลาอะไรต่างๆไกลๆหน่อยคุณพี่ก็ไปตั้งไกลๆเอาหรือเอามาตรฐานก็ประมาณสักสิบเมตรนะฮะ ตั้งใกล้กว่านี้หน่อยก็ได้นะครับเดี๋ยวผมหมุนตัวนี้เข้าอยู่ ลูกปืนไปทางไหนเราตั้งไฟไปตามครับนะฮะลูกปืนไปทางไหนเราก็ตั้งไฟตัวนี้นะครับเราหมุนไปเรื่อยๆมันจะมีแสงแดงแล้วก็มีแสงเขียวด้วยนะครับเนี่ยแสงแดงด้านนี้ปรับไปเรื่อยๆความสว่างก็จะมากขึ้นนะครับอันนี้อันนี้เขาเรียกว่าตัวกล้อง red dot นะครับ red ก็คือสีแดงนะฮะ dot ก็คือจุดเป็นไฟที่มันเป็นจุดเท่านั้นเอง ตัวกล้อง red dot ห้าร้อยเลเซอร์ห้าร้อยชาร์จได้นะครับเป็นตัวฐานชาร์จ ผมโปรเหลือนะฮะ เนี่ยถ้าคุณพี่ดูไม้อันนี้เป็นไม้ไม้พยุงนะครับ พยุงโปรพันเจ็ดบวกกล้องด้วยมันก็เป็นวิ่งอยู่สองพันสองหรือจะเล็งตาเปล่าเหมือนที่ผมเล็งนะครับก็ลองดูแล้วกัน ประมาณนี้โอ้สวยดีงานนี้วันนี้นะครับ ฝากแชร์ด้วยเด้อพี่นะครับประมาณนี้แล้วที่สำคัญนะครับสั่งปุ๊บส่งเลย เนี่ยชิ้นงานเห็นไหมครับอันนี้เป็นตัวไม้ประดู่นะครับเป็นตัวไม้ประดู่ประดู่ประดู่แล้วก็เป็นไม้มะเกลือ เอ่อตัวนี้เป็นงานไม้พยุงนะครับที่เห็นเนี่ยชุดนี้จะเป็นพยุงทั้งหมดเลยที่เห็นนะครับบางตัวก็เป็นตาไม้สวยดีนะครับส่วนถ้าเลือกลายเอ่อเอาตัวนี้เอาตัวนั้นเอาแบบนั้นเอาแบบนี้คุณพี่สั่งผ่านผมก็ได้อันนี้ไม้พยุงนะครับที่เห็นเนี่ยนะครับ ให้ผมเลือกให้นะฮะเน้นตาไม้หน่อยก็ได้หรือว่าจะเอาแบบเรียบๆเอาเป็นแบบ ผมว่ามันสวยดีนะพี่เพราะว่าหนึ่งถ้าเป็นแก่นล้วนเลยมันจะไม่สวยนะเป็นเดี๋ยวนี้ผมชอบแบบนี้นะครับ เหมือนกับมันเป็นสองสีมันสะอาดตาดีนะครับมีแก่นแล้วก็มีกระพี้ติดอย่างเงี้ยสวยสวยมากแบบนี้แล้วราคากันเองด้วยราคาก็คุณพี่ต้องดูก่อนว่า ไหวประมาณไหนแล้วชอบแบบไหนนะครับ นี่ไม่ได้แพงเลยเหลือพันเจ็ดนี่ถูกที่สุดตั้งแต่เปิดร้านมานะครับพยุงโปรเหลือพันเจ็ดผมไปได้พี่ไปได้นะครับมะเกลือลดเหลือพันห้าพันห้าทั้งหมดเลยตัวไหนก็พันห้าไปแล้วกันโปรไปเลยกันนะฮะเสร็จแล้วเอ้ยมันไม่ไหวหรอกเอาตัวพันสามก่อนใช้เงินเดือนคนแก่เราเงินเดือนออกแรงต่างลูกหลานไม่ให้เงินเอาถูกๆเอาไปไล่หมูไล่หมาแรงต่างก็คุณพี่ก็เอาตัวไม้ประดู่ ใช้ไม้ประดู่พันสามใช้ไม้ขี้เหล็กดำๆแบบนี้โทนดำๆครึ้มๆหน่อยนะฮะพี่มีตาไม้หน่อยมันก็จะหากินหมานมันก็ว่านะ ก็เหลือพันสามนะครับราคาเอาเท่านี้แหละนะไม่ไม่ได้ว่าอันนี้ไปดูปืนยิงปลากันนะครับเนี่ยตัวปืนยิงปลาอะไรต่างๆเนี่ยมันจะเลไปเลยนะครับในบ้านก็ก็มีเยอะอยู่ ถ้าลูกค้าที่มีตัวปืนเดิมอยู่แล้วที่เป็นลูกค้าของผมนะมันจะเข้ากันได้เลยถ้ามีเป็นค่ายอื่นมันจะใช้ไม่ได้นะเพราะฉะนั้นคุณพี่จะเลือกอะไรต่างคิดดูดีๆนะครับจะได้ของไหมนะฮะถึงว่าได้มันก็จะเข้ากับตัวตัวชุดนี้ไม่ได้ผมมีตัวชุดรางยิงปลานะครับผมทำหนึ่งนิ้วหนึ่งนิ้วคูณหนึ่งนิ้ว มีตัวปีกยิงหนูให้ด้วยนะครับเสร็จแล้วนะครับเอาปีกออกคุณพี่จะใส่ปีกยิงปลาแบบนี้ก็ได้ผมมียางให้สองชุด มีลูกตัวนี้โทษนะผมเอ่อผมมีลูกลูกยิงปลา นะครับสามสิบห้าเซนแล้วก็มีลูกเจ็ดสิบเซนเป็นลูกยาวนะครับ พ่นสีไว้ด้วยเดี๋ยวมันหายนะฮะมีครบเลยนะครับมีลอกสาย พี อี นะครับแปดสิบปอนด์สี่สิบเมตรความยาว สวยด้วยนะฮะ ไปดูรายละเอียดกัน เอ่อตัวนี้เป็นตัวสแตนเลสนะครับแล้วก็น็อตยึดเป็นสี่ตัว ถ้าน็อตสองตัวสามตัวมันจะไม่แน่นมันจะคงเอ่อคอนแล้วกันพี่นะฮะอันนี้แน่นมากสวยนะฮะติดแผ่นสแตนเลสด้านข้างช่างเขาเก่งมากช่างที่ทำอยู่ร่องเป็นงานไม้นะครับสี่มิลถึงห้ามิลยิงได้หมด ช่วงชักอยู่ที่หกสิบเซนเหลือปลายอยู่ที่ยี่สิบห้าเซนมาตรฐานเลยพี่ลูกไม่ตีลังกานะครับถ้าเหลือปลายน้อยลูกมันจะตีลังกานะครับมันต้องมี เอ่อใช้สายมัดเอาช่วยอะไรต่างๆนะครับอันนี้ก็ถือว่าลงตัวไกปืนสแตนเลสนะฮะมี safe บนด้านบนนะครับแล้วแผ่นแบนๆนี่คืออะไรนะฮะบางบางท่านนี่เขาจะไม่ค่อยรู้จักนะครับมันรุ่นใหม่มันเป็นแบบนี้แล้วเขาพัฒนาแล้วนะฮะ แผ่นตัวนี้เอาไว้ติดเลเซอร์เอาไว้ติดกล้องครับเนี่ยเป็นขายี่สิบมิลนะครับยึดติดบนหลังไกนะฮะปกติมันจะเป็นล้วนๆเป็นไกเลยอันนี้ผมมีแผ่นตัวนี้ติดให้ด้วยทุกตัวเลยมาตรฐานนะครับ โปรอยู่ที่ชุดบนถ้าลูกค้ามีปืนเก่าก็ซื้อตัวนี้ไปพันห้าครับ ยิงหนูแล้วยิงปลานะครับเอ่อเพิ่มเติมชุดนี้แต่ถ้าเกิดแบบจะเอาแบบพร้อมยิงเลยนะฮะ เอาเอาแบบครบเลยนะครับไปดูตัวไหนดีตัวด้านนี้ ผมมีแบบเป็นแบบยิงหนูกับยิงปลานะครับ เดี๋ยวหากันเอาตัวนี้แล้วกันตัวไหนก็ได้ เอ่อคลิปนี้โปรนี้นะครับผมลดให้เหลือพันเจ็ดร้อยนะครับ มีท้ายแบบนี้เลยมีไม้ประดู่นะครับกำคอเรียบๆกำคอเรียบๆรางดำกับแดงมันจะเข้ากันดีนะครับถ้าเป็นท้ายแดงท้ายสีแดงแบบนี้แล้วก็เป็นรางดำมันจะเข้ากันดีไหมพี่ลงตัวมากพี่ปีกสี่สิบเซนความหนามาตรฐานนะครับเอ่ออยู่ที่หกมิล ยึดสวยโปรเหลือพันเจ็ดร้อยครับ เข้าฤดูสายล่าแล้วเด้อพี่นะฮะงานปลาอะไรต่างๆเริ่มลอยแล้วนะช่วงฤดูอย่างเงี้ยที่เขายิงกัน โปรปืนยิงปลานะครับกระโจมมันก็จะยาวหน่อยตัวนี้เป็นตัวยิงปลาโดยเฉพาะเลยนะครับโปรเหลือพันเจ็ดร้อยคุณพี่เลือกเลยว่าจะเอาไม้ประดู่นะฮะหรือว่า ไปเล่น ไม้มะเกลือ มะเกลือก็มีนะฮะเอาออกได้บ่ละบัดนี้ แป๊บนึงนะครับ ตัวนี้เป็นตัว ไม้มะเกลือนะครับให้ราคาเดียวกันหมดนะครับเป็นแบบนี้ก็มีนะครับมีทรงนี้นะครับแล้วก็มีทรง แบบเนี้ยนะฮะ เนี่ยตัวนี้เดี๋ยววางแป๊บนึง นะครับ เนี่ยเนี่ยอันนี้ก็สวยดี มะเกลือใช้รางดำก็เข้ากันดีนะครับ หลายเท่าไหร่ เนี่ยฮะ อันนี้เป็นตัวไม้มะเกลือนะครับ ทรงนี้ หาอยู่หากินครบหมดเลยครับพี่นะฮะเสร็จแล้วนะฮะถ้าเกิดเราจะ อยากยิงนกก็ได้ถ้าจะเอาท้ายนี้ผมมีโปรอยู่นะเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกันไปอันนี้อันนี้โปรพันเจ็ดนะนะครับ มันมีมันมีอีกตัวนึงนะครับผมก็ยังนึกไม่ออกเดี๋ยวผมจะนึกออกตอนนี้แล้วมั้งไปดูก่อนนี่ ตัวนี้น่าจะถูกสุด ทำเล่นๆมีท้ายเยอะมาก <laughs> ทำแบบว่าเอ้าเผื่อเผื่อลูกค้าชอบเลยสวยไหมพี่ลองดูนะ ราคาเท่าไหร่ดีผมไปได้เดี๋ยวนะ ผมมีไม้ประดู่แล้วก็มีไม้มะเกลือทรงนี้เลยนะครับเป็นตัวกำคอเรียบๆเหมือนกับทรงเป็นทรงโบราณเนี่ยมันไม่ต้องอะไรมากหรอกชอบแบบนี้นะครับช่วงชักอยู่ที่เจ็ดสิบเซนนะครับช่วงชักอยู่ที่เจ็ดสิบ ไกปืนผมใช้เป็นไกปืนอลูมิเนียมนะครับพอดีผมมีไกปืนตัวนี้เยอะมากผมก็ยิงตัวนี้มา ห้าหก ปีนะไกตัวนี้ไม่มีปัญหาใดๆทั้งนั้นนะครับแล้ว เอ่อกระชับดีด้วยไม่ไม่ก็แก๊กนะฮะไกไกยี่ห้อนี้ไก ไกอลูมิเนียมที่เกรดดีที่สุดแล้วกันพูดพูดถึงตัวนี้ดีในของสแตนเลสไอ้ดีในของอลูมิเนียมนะครับ โปรเหลือเหลือเหลือเท่าไหร่ดีเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผมตัวนั้นพันสาม เอ่อ พันสามน่าจะต่างผมลดให้เหลือหนึ่งพันหนึ่งนะครับพี่นะครับเอาหนึ่งพันหนึ่งแล้วกันถูกลงมาหน่อยไกปืนต่างกันเรื่องไกปืนนะครับอันนี้เป็นไกอลูมิเนียม ถ้าไม่อะไรมากพี่อยากให้ถูกๆก็เล่นตัวนี้ครับ เท่านั้นเองเออเอานะฮะผมมีอยู่น่าจะประมาณสักสี่สิบห้าสิบท้ายนะครับแบบนี้กำลังรอประกอบอยู่นะครับ ฝาก กดแชร์กดไลค์ให้ด้วยเด้อพี่นะฮะแล้วก็เผื่อลูกค้าที่เขาอยากมองหาอยู่เขาจะได้เอ่อได้เจอเจอเลยนะครับจะได้สั่งถูกนะครับเพราะว่าทุกวันนี้โจรเยอะมากต้องดูดีๆนะว่าเขามีของขายไหมนะครับถ้าโจรมันก็จะไม่มีของขายอันนี้ผมมีสินค้าพร้อมส่งเบอร์โทรติดต่อเบอร์นี้นะครับถ่ายทำวันที่หนึ่งเดือนห้า ศูนย์หกห้าศูนย์เก้าเจ็ดเก้าห้าเก้าเก้าแล้วก็ศูนย์เก้าสองนะครับห้าสองสี่หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด จะล่ำลาแล้วนะครับไม่มีอะไรแล้วนะท่านพี่เดี๋ยว เอ่อเดี๋ยวจะรอรับสายแล้วก็ เขาก็จะแพ็คกันแพ็คทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนด้วยนะครับอันนี้งานไม้พยุง นะครับทักไลน์มาแล้วก็โทรวิดีโอคอลเลือกเอานะหรือว่าจะให้ผมเลือกให้นะครับแล้วแต่แล้วแต่ลูกค้าสะดวกไหมฮะ อันนี้คือไม้พยุงโปรพันเจ็ด จะเอากล้องด้วยก็ห้าร้อยจะเอาเลเซอร์ก็บวกห้าร้อยไม่เอาเลยก็เล่นตัวปืนไปก่อนพันเจ็ดนะครับจะไปเอาปืนยิงปลาชุดเอ่ออะไรต่างๆก็ก็มีให้นะครับสั่งปุ๊บส่งเลยนะฮะพี่ของแท้เด้อพี่นะฮะลูกค้าที่ดูอยู่เขาติดตามผมอยู่มาหลายปีนะครับแล้วก็ ปืนหนังสติ๊กผมทำเป็นเจ้าแรกนะครับปืนงานสไลด์นะครับผมทำเป็นเจ้าแรกพี่พูดไม่ได้อายเลยว่าผมทำเป็นเจ้าแรกนะครับ ทำมาน่าจะเข้าปีที่หกแล้วนะฮะปืนปืนงานสไลด์ ประมาณนี้ นะครับแล้วก็มีส่วนตัวไม้ประดูนะครับเลือกได้นะครับพี่ อันนี้อันนี้เป็นตัวกำคอเรียบๆบางคนไม่ค่อยชอบลวดลายต่างๆอันนี้มันยังไม่ได้ลงสีนะครับ เดี๋ยวลงสีมันก็จะแดงก็จะสวยหน่อยมีกำคอล่องนิ้วแล้วก็มีเรียบๆราคาเดียวกันครับราคาเหลืออยู่พันสามหุนหวยพี่น้องโลโลดนะครับเนี่ยตัวท้ายที่ผมว่าไหมหนึ่งพันหนึ่ง เนี่ยผมก็ทำไปนะฮะอันนี้เป็นไม้ตาลนะครับ ชุดนี้ ผมจะล่ำลาขอบพระคุณกับลูกค้าที่ติดตามแล้วก็ดูจนจบแล้วก็ดูนานด้วยนะ <laughs> อันนี้อันนี้งานสต็อกนะครับส่งจริงๆนะว่าถ้าสั่งเข้ามานะครับ ผมล่ำลาครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับเฟิบ